สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องตองแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ เป็นพระราหูอมจันทร์นะครับ มาดูรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ นี่นะครับ เป็นงานที่ลูกค้าสั่งมานะครับ เป็นกะลาจากทางร้านนะครับ ลูกก็กลมกำลังสวยพอดีนะครับ ช่างทำเองนะครับ เป็นงานแกะมือนะครับ ดูรายละเอียดครับ สวยๆเลยนะครับ ยักษ์ก็น่าจะดุนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ งานกะลาแกะแบบนี้นะครับ แม้จะเป็นรูปอื่นเราก็ทำได้นะครับท้าวเวสพระพรหม พิฆเนศปิตาพระพุทธเจ้า หรือว่าเป็นรูปฤาษีต่างๆ ที่ไม่ใช่ พระราหูอมจันทร์นะครับ เราก็ทำได้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ 0821378166 นะครับ หรือทาง IDไลน์ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ